ถ่ายหน้าวัดก่อน <laughs> มาทำบุญเลี้ยงปลาหน้าวัดสังกระจายได้นะคะ <laughs> ปลาตัวใหญ่มาก มาเร็ว โอ้ วิทย์เลย <laughs> เยอะ หน้าวัดตรงนู้นน่ะอะไรวะวัดใหม่มันไม่ค่อยมีเพราะว่ามันลงไปลำบาก
นอน
เคยไปดูละลงไปไม่ได้โหสูงมากเลย กลัวตก ไม่มีคนด้วย นี่มันน้ำนี่มันไหลเข้านะ
นี่น้ำลงครับ
ลงเหรอ
เดี๋ยวตกเย็นก็เปิดน้ำขึ้น แล้วดึกๆก็ปล่อยน้ำลง
แต่น้ำรู้สึกมันจะใสแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยเน่าแล้วมั้งเนี่ย
มันผัดกันไงมันถ่ายน้ำอยู่
ใช่ไล่น้ำเสีย
ไล่น้ำเสียออกข้างนอก
แล้วตัวขาวๆไปไหนแล้วเนี่ย
โย
<laughs> โอ้ยโอ้ อะไรกันตัวใหญ่มากเลย
ถ่ายน้ำเสียออกไปสูบน้ำใหม่เข้ามา ก็คิดเลยมันมีเสือพ่นน้ำแล้วแสดงว่าน้ำมันก็เริ่มใส
ใช่เนี่ย
ปกติมัน
อุ้ย <laughs> ทำไมมันต้องทำไมมันต้องตกใจด้วย ว้า ยายโอ้ เยอะมาก เอ้ย โอ้ มันต้องโดดกันใหญ่ <laughs>
สนุกใหญ่
โอ้ยนั่นน่ะสีขาวมันตัวใหญ่แล้วตอนนั้นมันตัวเล็กอยู่ โอ้ยเกยกันเลยนะ
สีขาวแล้วมันข้างบนมันก็ไปอยู่ข้างในหลืบ
มันโดนทับนี่ แย่งไม่ไหวแย่งไม่ทัน นี่สีขาวมันมาเพิ่มป่ะเนี่ย กินกันอ้วนเลย ตัวทั้ง2 โล 3 โลมั้งเนี่ย
เนี่ยมา ทยอยมากันเนี่ยหมด เดี๋ยวมันก็มารวมกันตรงนี้
<laughs> มันอยู่ตรงนี้ นักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวแล้วเพราะมันติดโควิดกันเนาะ
ไม่แต่ส่วนมากเขา นั่งเรือกันมาเฉย
อืมใช่ ทางนู้นมีไหม
นี่มันก็ว่ายมารวมกันตรงนี้
อืม
เนี่ยมันทยอยว่ายมา
แต่น้ำมันก็แห้งนะ บ้านนี้ไหนทำใหม่โอ้แต่น้ำแห้งลงมาตั้งเยอะเนี่ย บ้านนั้นบ้านใครอย่างเก่าๆอยู่เลย